ยังไม่พอยังไม่พอ ขอบคุณที่กระโดดให้นะฮะ ยกมือยกมือยกมือขึ้นมาไป ยกมือยกมือยกมือไปขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กลัวดิกลัวดิ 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 กลัวดิ ก็แค่ยิ้มสวยแค่ดูดีตาเป็นประกายก็แค่นี้ทำไมฉันจะต้องหวั่นไหวบอกหน่อยสิก็เธอนั้นเนียนอยู่คนไหนน้ำหอมที่ชวนให้หลงไหลมันไม่ได้มีอะไรที่มันน่าบอกสักนิดว่าสันอะไรกันสัก สัก ตั้งหาก กลัวแต่เธอนั่นแหละเดียวถูกฉันบอกรัก ขึ้นมาแล้วเธอรับมือไม่ทันไม่ทัน ว่าก็ เกรงใจ เอาไหนใครว่าไม่กล้าเข้าไปใจลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว เธออยากถอยไปสักก่อนนะเดี๋ยวรู้กัน นะ หมดแรงหรือยังหมดแรงหรือยัง โอ้ เอาอีกครับ เดี๋ยวเขาไปคุยจะให้เข็ดเปิดอกแบบไม่มีมนต์เพชรแต่ขออีกนิดยังต้องนิ่งไว้เอาเคล็ดให้เธอกำลังทำน่ารักเลยไม่อยากขัดจังหวะนะให้เธอน่ารักเสร็จก่อนแล้วค่อยทักตอนเธอพา สั้นๆอะไรกันสั้น สั้น ตั้งหาก โอ้โห กลัวแต่เธอนั่นแหละเดียวถูกฉันบอกรัก ขึ้นมาเราจะรับมือไม่ทันไม่ทัน ก็ เกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว เธอเลยอยากถอยไปสักก่อนนะเดี๋ยวรู้กัน มาอีกแล้วนะฮะผู้โชคดีคนหนึ่ง เรานี่เราอายอะไรนะใครบอกเราว่าไม่กล้าแค่รอให้พร้อมหรอกนะโอ๊ยฉันพร้อมมาตั้งแต่บ้านแล้วจะเดินเข้าไปคุยเข้าไปแนบค่ะยกมือมายกมือขึ้นมาเรื่องกันเร่งเธอจะไม่รอดจะบอกรักให้เธอร้องขอโทษนะครับ ก็กลัวที่ไหน เกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว เธอจะถอยมาดูเธอก่อนเพราะว่า เก็บ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอน เธออยากถอยไปสักก่อนนะเดี๋ยวรู้กัน นะ กลัวดิกลัว กลั กลัวดิ กลัวดิกลัวดิ กลัวดิกลัวดิ ขอบคุณครับ เขินอะไรเขินอะไร <laughs> เอาละฮะดีใจมากๆโอ้เมื่อกี้ทุกคนเต้นกันเยอะมากไหนใครเหนื่อยแล้วไม่มีห้ามยกมือนะ บังคับมากเลย กั้งยกได้กั้งเหนื่อยครับผม เหนื่อยนิดหน่อยในเพลงสนุกสนุกตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับควรต้องถอดเสื้ออย่างจริงจังแล้วฮะ อ๋อลืมบอกหมายถึงว่าถอดตัวนี้ตัวนั้นเก็บไว้ อ๋อ ไม่ดีไม่ดี แน่เร็วเลยนะอย่างเงี้ยเร็วมากเลยนะครับผม เดี๋ยวไม่เรียบร้อย เปล่าหรอกเดี๋ยวเต้นจะได้เห็นชัดๆลายเต้นลายเต้น ครับผมเอียงไปเอียงมา นี่คือท่าใส่นะท่าใส่เก่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ใช่ อุ้ยนิดนึงนิดนึงโอ้โห เอาละฮะอุ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับงานจ้างวันนี้นะฮะวันนี้ก็หมดเท่านี้แหละครับผมขอบคุณครับ ล้อเล่นมา เอาล่ะมีความสุขกันไหมครับ ข้างบนนะฮะใครเพิ่งมาทักทายได้นะฮะโบกมือโบกมือขอบคุณครับผมครับโอ้โหข้างบน ส่งไอติมลงมาให้สักลูกหนึ่งก็ดีนะฮะ ด้านนี้ด้วยนะฮะ เอาละฮะวันนี้ครับผมงานนี้นะฮะ Journey of Happiness นะฮะ with Thai Airways ต้องบอกเลยว่า บอกแล้วว่านานาชาติมากนะฮะคือตอนนี้เขาจับมือร่วมกันแบบว่า AEON กับการบินไทยเพื่อที่ว่าจะได้ไปทั่วโลกนะฮะซึ่งกั้งก็หวังว่าเขาจะว่างสักมือหนึ่งเพื่อจับกั้งและพากั้งไปด้วยนะ แต่ถ้ามือเนี้ยจับแล้วมือเนี้ยว่างใครพร้อมจะเป็นคนนี้บ้างฮะ วิ่งมาจับเลยวิ่งมาจับเลย วิ่งมาจับเลย มาจริง ล้อเล่นครับ <laughs> เอาล่ะวันนี้ดีใจมากนะที่ได้มามอบความสุขในวันนี้นะครับก็บอกแล้วฮะอยากให้ทุกคนยิ้มกันอย่างมีความสุขในวันนี้นะเพราะว่าเขาต้องยิ้มในการบินไทยนะนี่ แล้วก็ happy thank you <laughs> โอเคแหละวันนี้นะครับผมอีก2เพลงสุดท้ายนี้นะฮะเป็นเพลงมันเช่นกันนะครับวันนี้จะมาเต้นให้ทุกคนได้เหงื่อแตกเหมือนกันเลยดีไหมฮะ นี่คือพูดถ่วงเวลาพักนิดนึง เราเล่นอ่ะพร้อมจะมันขอเสียงได้อีกรอบหนึ่งมา ขออีกนิดนึงนะมาเสียงอีกรอบหนึ่งมา โอเคไปฟังกันเลยครับ Once upon a time. นายมีโชว์กล้ามเดี๋ยวนาย 1 2 3 4 1 1 Are you ready? เต้นต่อเต้นต่อเต้นต่อไปไปหาที่ไหนเต้นตรงนั้นนะโอเคนะเต้นมาเลย โอเคฮัลโหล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  ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล Are you ตอนนี้นะฮะอย่างที่เมื่อกี้ได้พูดไปแล้วนะไปหาใครคนนั้นเต้นนะรับไปเลยครับผมเสื้อ
Welcome to the
ต้องเต้นนะ
Let's sing along.
Sing along together ร้องมาก่อน A B C D E F G 1 เอ้า Q R S T U N V 1 What? What? What about you? มาเต้นมาเต้นใครเต้นได้ไปเลย What? เต้นได้ ขอบคุณครับ ขอไกลๆขอบคุณครับ พร้อมจะมาต่อเสียงได้อีกรอบหนึ่งมา สงสัยไม่ได้ยินโอเค What? ไปเลยไป ถ้าเธอเอาไม่อยู่หน้าคุณจะดูไม่ดีหัวใจเจ้ากรรมมันถูกเธอยึดไปเมื่อวานเนี้ยหัวใจที่ตรงเหมือนเด็ก ที่เธอที่ไปกับทีก็คงอย่างนี้ก็อย่างนี้ก็ยังหลุดฮะ ในใจกับตาเหมือนเก่าอ่ะก็ยังกลัวกลัวกล้าให้มันกลับมาก็ไม่รู้ ถ้าเธอไม่ยอมให้กลับอ่ะให้มันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมมาอยู่ตรงนั้นให้มันอยู่เพราะ อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นมันต้องวาดให้เธอเลี้ย เพราะ ไปเลยไปไปเลยไปฉันจะคอยดูแลไปเลยไปใจงอแงตามเธอใจแล้วก็เลยตามใจเพราะ ไป ไปเลยไป ไปเลยไปใจงอแงตามเธอใจแล้วก็เลยตามใจ ไป ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นและเธอต้องรู้อะไรที่สำคัญกว่าพูดไปสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอเพราะว่า ที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะ ก็ยังไม่รู้แต่เธอถามเธอว่ายังไงบอกมา ถ้าฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งแล้วก็หมดคืน ฉันจะบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ใครมีแรง เสียงดังๆอีกรอบหนึ่งมา มีแรงมากๆนะฮะณที่นี้นะครับผม อยากให้ยกมือขึ้นมาสูงๆให้กันนะครับปีใหม่แล้วนะใครยกมือขอให้หล่อขอให้รวยขอให้มีแฟนสวยมีแฟนหล่อนะฮะยกมือขึ้นมาสูงๆเลยฮะปรบมือไป One, two, three คืนนี้ อยากได้กี่ครั้งนะฉันบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม โอ้โอ้โอ้ โอ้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  ขอบคุณครับ
โอ้โห ขอเสียงกรี๊ดให้คุณกั้งวรกรอีกครั้งหนึ่งค่ะ กรี๊ดอีกกรี๊ดอีก โอ้โห
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนแต่ขออนุญาตซับเหงื่อให้น้องนิดนึง
คุณคะ แล้วดิฉันล่ะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดิฉันทำหน้าที่นี้เอง
โอ้โห
ยินดีฮะก็ไม่ชอบทำไปทำด้านเดียวครับขอซับบ้างนะ
ยินดีเลย โอ้โห
อยากจะซับแต่เกรงใจมีเหงื่อเราเยอะไป
บ้ากั้ง
ไปไหนคะคุณทำงานก่อนค่ะทำงานก่อน
ไปได้อะเอาทำงานก่อน
ไปครับ
เอ้ย
อ๋อ ต่อมุกกันเฉยๆต่อมุกกันเฉยๆครับ
คุณทำมาแฟนคลับอิจฉาเลยนะได้
ลงไปดิฉันจะโดนลุมไหมอะคุณ
ไม่โดนครับ
ดิฉันว่าไม่
ไม่โดน
แฟนคลับน่า
เหลือ
เนาะไม่โดนเนาะ
รักครับผม
เป็นยังไงบ้างคุณกั้งคะเหนื่อยไหมคะ
พี่มีคำถามกั้งอยากได้กี่ครั้ง
โอ้โห
ตอบไปแล้วครับ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
คุณแม่กี่ครั้งคะคุณอยากได้กี่ครั้งคะ
สัก3 ครั้งได้ไหม
โอ้โหบอกเลยดิฉันอยู่ข้างเวทียืนตะลึงอยู่
หมายถึงว่า เสียงกรี๊ดให้คุณกั้งอีก3 ครั้งได้ไหมเอ่ย
โอ้โหเอาอีกค่ะ
โอ้จริงๆแค่เสียงกรี๊ดครั้งเดียวก็ยอมแล้วนะฮะ น่ารักมากเมื่อกี้ได้พูดไปแล้วครับ ตอนที่ขึ้นมานะฮะรู้สึกว่าดีใจมากเพราะว่านี่ก็เป็นเพิ่งจะต้นปีนะฮะแล้วก็เสียงกรี๊ดเยอะแยะมากมายขอบคุณทุกคนในวันนี้ที่มาดูนะฮะ
ค่ะ
ข้างบนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผม
สุดยอดจริงๆแฟนคลับเหนียวแน่นขนาดนี้แต่แน่นอนค่ะตะกี้คุณกั้งมีการแจกเสื้อไปแล้ว3 ตัว
ใช
ใช่
่
แต่รอบนี้หลายๆท่านอยากจะมากระทบไหล่คุณกั้งอย่างใกล้ชิดไหมคะ
แล้ว
อยาก
ด้านนู้นมีทำท่านี้ว่ะกั้ง
อะไรนะครับ
อย่างนี้กระทบไหล่พอบอกกระทบไหล่
อ๋อกระทบไหล่ เขาอาจจะเป็น
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
สายเต้น อย่างนี้
<laughs>
ครับ
กระทบไหล่รุนแรงมากแต่ว่าเมื่อกี้บอกไปแล้วว่ากั้งมีเสื้อมาแจกแต่ทางอีออนกับการบินไทยก็มีของรางวัลมาแจกด้วย
ครับผม
ถูกต้องใครอยากจะได้รับของรางวัลนะคะขอเสียงกรี๊ดอีกสักครั้งได้ไหมเอ่ย อ่ะแต่ว่าเรามีกติกาในการร่วมสนุกกับคุณกั้งก่อน
เราต้องมาเล่นเกมกันนิดนึง
ใช่แล้วค่ะกติกาของเรานะคะเดี๋ยวเราจะขออาสาสมัครกี่ท่านคะคุณ6ท่าน
ครับผม 6ท่านนะฮะ
แต่ว่า6ท่านนี้นะคะเราจะแบ่งเป็น2ทีมทีม่ละ3ท่านเดี๋ยวค่ะดิฉันจะขอประณามตัวเองเลยนะคะว่าเป็น
ใช
mentor บิวค่ะแล้วคุณนะคะ
mentor บิวดิฉันเป็น mentor เมย์ก็ได้
เอาล่ะแล้วเดี๋ยวเราจะให้คุณกั้ง
ครับผมไม่ต้องเป็น mentor
เป็นคนเลือก
กั้ง
ไม่ต้องเป็น mentor นะ
ก็ไม่ต้องเป็น mentor เนาะโอเค
เอางี้ให้กั้งเป็นคนเลือกดีกว่าว่า 6ท่าน
ค่ะ
ครับ
นี้อยากได้ใครบ้าง
อ๋อ
ให้กั้งไปดึงมาเลย
เป็น2ทีมใช่ไหมฮะ
ใช
สองทีม่ค่ะเอาเริ่มจาก mentor บิวก่อนละกันค่ะ
ให้คุณบิวก่อน
ยกมือ
เทียบเลย
โอ้ใกล้สุดเลย สวัสดีครับ
มาเลยค่ะโอ้ยน้องคนนี้ดิฉันจำได้เมื่อกี้คุณกั้งหอมน้องแบบนี้ด้วย
ใช่แล้ว
จ้า
ด้านนี้เลยลูกมา
ทีมคุณ
ยกมือ ใกล้ก่อนเป่ายิงฉุบกันเป่ายิงฉุบกันเป่ายิง